สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูที่นะฮะ ที่หลังปีใหม่นะครับ หลังปีใหม่ รับปีฉลูนะฮะ มาดูทีเดียวเจ็ดแปลงเลยนะฮะ ที่อยู่ที่บ้านสระแก้วนะครับอำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ ที่เป็นที่ ที่ถมแล้วนะฮะ เดี๋ยวดูที่ก่อนนะ ที่ถมแล้ว มีทางเข้าออกได้หลายทางนะครับ นะครับ ที่ถมแล้วนะครับ เป็นหมู่บ้าน ของบ้านสระแก้วนะครับ ห่างจาก อำเภอพนมไพรนี่ประมาณ สองกิโลนะฮะ ห่างจากถนนทางหลวงนี่ประมาณ ถนนทางหลวงหมายเลขสองศูนย์สี่สามนี่ ประมาณ สองร้อยเมตรนะฮะ พนมไพรอาจสามารถนะครับ ที่ มี เจ็ดแปลงนะฮะเจ็ดแปลง แปลงที่หนึ่ง แปลงที่สองแปลงที่สาม แปลงที่สี่แปลงที่ห้าแปลงที่หกแปลงที่เจ็ด บางคนเคยเห็นที่ตรงนี้มาแล้วนะครับ ที่ตรงนี้คือเป็นที่ เปล่านะครับ เหมาะสำหรับสร้างบ้านนะครับ แปลงที่หนึ่ง เนี่ย แปลงที่หนึ่งแปลงที่หนึ่งคือตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะครับ หน้ากว้างแต่ละแปลงนี่ แปลงที่หนึ่งถึงแปลงที่ห้านี่ แปลงที่หนึ่งถึงแปลงที่ แปลงที่หนึ่งถึงแปลงที่หกเลยนะฮะ หน้ากว้าง ประมาณ แต่ละแปลงหน้ากว้างประมาณสิบหกเมตรนี่ฮะ นี่ครับ หลักโฉนดพร้อมนะฮะ เป็นที่แบ่งล็อกขายนะฮะ เป็นที่แบ่งล็อกขาย มีอยู่ หนึ่งสองสาม มีอยู่เจ็ดโฉนดนะฮะ เจ็ดโฉนด แปลงที่หนึ่งถึงแปลงที่ห้านี่ แปลงที่หนึ่งถึงแปลงที่ห้า ประมาณ แปลงหนึ่งนี่ประมาณ หนึ่งงานนะฮะ ประมาณแต่ละแปลงประมาณเนื้อที่ประมาณหนึ่งงานเจ็ดสิบเจ็ดตารางวานะฮะ เนื้อที่ มีแปลง เป็นที่ประมาณงานกว่าๆนะฮะ บาง งานหนึ่งงานแปดสิบ แปดสิบ สองตารางวาก็มีนะครับ แต่ละแปลงต้องมาดูนะฮะว่าชอบแปลงไหนนะฮะ หน้ากว้างแต่ละแปลงนี่สิบหกเมตรนะฮะ มีมีแปลง มีแปลงที่หกกว้าง มีแปลง แปลงที่เจ็ดนี่กว้างกว้างกว่าเพื่อนนะฮะ แปลงที่เจ็ดนี่หน้ากว้างนี่ตรงนู้นนะฮะ ตรงนู้นตรงมอไซค์นะ ประมาณ สามสิบสองเมตรนะฮะ ความลึกประมาณ ลึกจากนี่ไปถึงตรงนู้นนะฮะ ที่ถมแล้วนี่ครับ ใกล้ปั๊มปตทนะฮะ นี่ครับเชิญมาดู เดินมาดูครับ ที่โล่งนะฮะโล่งใกล้หมู่บ้านนะฮะ ไม่ไกลจากถนนทางหลวงนะฮะนี่ครับให้น้องครับสาดกล้องไปดูตรงนู้นนะ นะฮะตรงที่รถมอเตอร์ไซค์เขาขี่ไปคือถนนทางหลวงนะฮะ ทางหลวงพนมไพรอาจสามารถนะฮะ ห่างจากอำเภอพนมไพรประมาณ สามกิโลนะฮะที่ตรงนี้ ห่างจากหมู่บ้านสระแก้วนี่ประมาณ สี่ร้อยเมตรไม่ไกลหมู่บ้านมากนะครับมีน้ำมีไฟพร้อม น้ำไฟพร้อมเลยนะฮะสามารถสร้างบ้านได้เลยนะฮะ ที่นี่ ที่ตรงนี้นี่ผม ได้ประมาณ สี่ห้าปีนะครับดินอยู่แล้วนะดินคือดิน ดินแน่นแล้ว นี่ครับดินคือดินแน่นแล้ว สามารถปลูกบ้านได้เลย เอาแล้วมาดูมาดูราคากันนะฮะมาดูราคากัน ราคาแปลงที่ หนึ่งถึงแปลงที่ห้านะครับ ขายราคาแปลงละ ห้าแสนเก้าหมื่นบาทนะฮะแล้วก็ แปลงที่หกนี่คือขายอยู่สองแสนเก้าหมื่นบาทนะฮะเนื้อที่ หนึ่งงานสี่สิบสี่ตารางวานะครับ หน้ากว้างสิบหกเมตร ความลึกก็ประมาณ ความลึกก็ประมาณแต่ละแปลงก็ประมาณสามสิบสี่ สามสิบห้าเมตรได้นะฮะ แล้วก็แปลงที่เจ็ดนี่ขายอยู่ที่สองแสนห้านะครับ ทำไม ราคาขายไม่เหมือนกันนะครับคือ มันมันมันนี่ครับมันแล้วแต่ แปลงแปลงตรงนี้คือ มันไม่เท่าไม่เท่าก็เลยขายอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นบาทแล้วก็แปลงนี้คือ สองแสน ห้าหมื่นบาทนะครับ ราคานี้คือจ่ายจบ ค่าโอนเราโอนให้นะฮะ ค่าโอนโอนให้เลย ถ้าจะต่อรองก็ มาคุย มาคุยกันอีกทีนึงว่าจะต่อเยอะต่อน้อยก็คุยกันได้ครับมาคุยกันได้ นี่ครับบรรยากาศปลอดโปร่งดีมากเลยนะ สามารถปลูกบ้านได้เลยใครหา ที่ปลูกบ้านราคา ราคาสี่ห้าแสนกว่าบาทนี่ก็มาดูได้นะครับที่ ที่อยู่ อำเภอพนมไพรนะครับบ้านสระแก้วนะฮะนี่ครับ ก็มีรถ มีรถผ่านไปผ่านมาเยอะนะฮะ โฉนดพร้อมโอนเลยนะฮะ นี่ครับ โฉนดโฉนดครบนะฮะโฉนดเจ็ดโฉนด นี่ฮะ โฉนดพร้อม พร้อมโอนทุกโฉนดเลยนะฮะ พร้อมโอนเลยฮะ มาเลยครับมาดูครับ ใครกำลัง หาที่อยู่สร้างบ้านอยู่หรือจะ หาที่เก็บไว้สักแปลง มาดูนะครับมาดู ที่ติดถนนสาธารณะนี่ สองด้านนะฮะสองด้านมีหน้ากว้างแล้วก็ ก็มีตรงนี้เข้ามาอีก นี่ครับ น้ำไฟพร้อม ที่ก็ ผมว่าที่ก็ ที่ป่าตรงนี้คือ มันโล่งดีแล้วก็ไม่ไกลจากหมู่บ้านนะก็ถือว่ามาทำบ้านก็ดูว่าเงียบสงบดีนะฮะเป็นส่วนตัวดี นี่ครับ เดี๋ยวเดินมาดูท้ายๆก่อนนะครับมาดู มาดูท้ายๆตรงนี้นะครับ ถ้าใครสนใจมาดูนี่ก็ มันจะสุดเขตตรงนี้นะฮะคือที่ ที่มีรางวัดอยู่แล้วนะครับ รางวัดไปแล้วนะครับเดี๋ยวให้น้องเขาสาดกล้องให้ดูนะฮะ นี่ครับสาดรอบๆดูเลยครับว่าบรรยากาศเป็นแบบไหน นะครับรถผ่านไปผ่านมาเยอะนะฮะ มาเลือกเลยครับเจ็ดแปลง แปลงที่หนึ่งถึงแปลงที่ห้า ห้าแสนเก้าหมื่นบาท แปลงที่หกสองแสนเก้าแปลงที่เจ็ดสองแสนห้า หมื่นบาทนะฮะค่าโอนเดี๋ยวทางเราออกให้เอง จ่ายมาเท่านี้คือโอนให้เลย นะครับ นี่ครับมาดูหลังปีใหม่ก็เจ็ดแปลงเลยนะ โอเคครับถ้าใครสนใจก็ ติดต่อมานะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้าครับบาสครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย